พลังงานคือเขาต้องการพลังงานที่สูงนะคะ เขาถึงสามารถที่จะออกผลได้นะคะ ออกออกดอกได้ คราวนี้เนี่ย การรองก้นหลุม เราเริ่มตั้งแต่รองก้นหลุมนิดนึงนะคะ
ค่ะจดนะคะ
จริงๆแล้วการรองก้นหลุมเนี่ยถ้าเราใช้ตัวรูเปียนะคะ ของพี่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เราจะหันมาใช้รูเปียกันมากนะคะ ถ้าเราใช้รูเปียเนี่ยมันจะได้สารอาหารครบก็คือทั้งเรียกรากนะคะ แล้วก็ทั้งมีสารอาหารในเรื่องของเขาเรียกว่าในเรื่องของจุลธาตุอะไร แล้วก็จุลินทรีย์ครบอยู่ในนี้ อย่างน้อยก็ให้ได้สักครึ่งกิโลนะคะ ในการรองก้นหลุมของปาล์มน้ำมันนะคะ
ครึ่งกิโลนะคะครึ่งกิโล
หลังจากนั้น ครึ่งกิโลต่อต้นค่ะต่อต้น
ลองก้นหลุมนะคะ
แต่ถ้าปาล์มใหญ่บางคนปาล์มตอนเอามาปลูกมันสูง เราเพิ่มได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าประมาณนี้เราก็ประมาณครึ่งกิโลพอดีนะคะ
ค่ะ จ้า ใส่ตัว
รูเปียค่ะรูเปียค่ะ
รูเปีย
ตัวนี้เหมาะสำหรับรองก้นหลุมนะคะ ตัวนี้มันจะมีร็อกฟอสเฟตคือ ศูนย์สามศูนย์ อยู่ด้วย
จ้า
มันจะทำให้การรองก้นหลุมนี่ดีมากๆ ก็คือมันจะเรียกรากได้เร็วมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วถามว่ามาร์กก็ดีนะคะ แต่ว่าในเรื่องของมาร์กเนี่ยเขาคือคือตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวตาก้าอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นพอเมื่อมีตัวตาก้าอยู่สูงมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มันมีอินทรีย์วัตถุ ซึ่งเราจะมาร์กเนี่ยเขาจะมีแต่แร่ธาตุเขามีแร่ธาตุแล้วก็มีมีตัวจุลธาตุนะคะ แต่ของเรามันจะมีทั้งอินทรีย์วัตถุจุลธาตุตัวนี้นะคะ ตัวใหม่นะคะ และราคาไม่แพงนะคะ
ค่ะ
ราคาก็ไม่แพง เราใช้ครึ่งกิโลต่อหนึ่งต้นได้เลยนะคะ อืม ผสมเลย
ทั้งสองอย่างได้ค่ะ
ผสมได้ค่ะได้เลยค่ะ ยิ่งผสมยิ่งดีค่ะอาจารย์
ผสมได้ด้วยนะคะ
แต่ความหมายก็คือว่าถ้าเราผสมบางคนก็ไม่ชอบ ถ้าเขาต้องการตัวเดียวได้เลย มาร์กหยวนยูโรก็ได้นะคะ ในการผสมในการที่จะเอามารองก้นหลุมนะคะ มาร์กหยวนยูโรก็ได้ หรือว่ามาร์กกับรูเปียสองตัวนี้คือมันจะทำให้รากเดินเร็ว
จ้ะ
เดินดีเดินเร็วนะคะ
ทำให้รากเดินป้องกันรากเน่าโคนเน่า
อ่า
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ป้องกันรากเน่าโคนเน่าแมลง
ได้ค่ะ
ใช่แล้วมันป้องกันได้หลายอย่างนะคะ
ป้องกันการเกิดแมลงต่างๆกัดกินรากกัดกินใบ
เพราะว่ามันทำให้ อ่าเซลล์แข็งแรงด้วย
อ่าแล้วก็สร้างภูมิต้านทานให้กับ อ่าผนังเซลล์ของพืช
ค่ะ เอาทีนี้เรามาดูนิดนึงนะว่าข้อยกเว้นนิดนึงนะ เดี๋ยวพี่จะขออนุญาตคุยเรื่องข้อยกเว้นของหยวนนิดนึง หยวนถ้าพื้นดินที่เคยน้ำเค็มขึ้นถึงมาก่อน หรือโอกาสในการน้ำเค็มขึ้นถึง หรือดินที่มันมีความเค็มอยู่บ้าง เช่นว่าเขาเรียกอะไรอะพวกป่าอะไรต่างๆที่ว่า
ป่าใจดี
เออป่าชายเลนอะไรพวกนี้ค่ะ จะใช้ตัวหยวนไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ใช้ตัวหยวนไม่ได้
เราใช้ตัวมาร์กแทนนะคะ เราใช้ตัวมาร์กแทน
ใช้ตัวนี้
ไม่ได้
ถ้าน้ำเค็ม
เราใช้มาร์กแทน
ตัวนี้ปรับสภาพ
ไอ้นี่แค่น้ำเค็ม น้ำเค็มทุกกรณีไม่ว่าจะพืชอะไร ถ้าเป็นน้ำเค็มขึ้นถึง หรือโอกาสน้ำเค็มขึ้นถึง หรือน้ำเค็มเคยขึ้นถึง ใช้หยวนไม่ได้นะคะ ทุกทุกกรณี
ใช้อันนี้ใช้ตัวนี้ใช่ไหม
เราจะใช้มาร์กแทน
มาแทนจดนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้นี่ตัวนี้ตัวนี้
ใช้ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
มา
ค่ะใช้มาร์คแทน
หยวนนี้ใช้กรณีน้ำเค็มขึ้นถึงไม่ได้ทุกกรณีนะคะ ไม่ว่าพืชใดนะคะ อ่า อันนี้ อันนี้ขออนุญาตนิดนึง ทีนี้ถ้าน้ำเค็มไม่ขึ้นไม่ถึง เราพูดถึงน้ำเค็มขึ้นเหมือนในที่ดอนนะคะ ในที่ดอนก็คือเราจะต้องใช้ถ้าเป็น ขอขออนุญาตเป็นปาล์ม ปาล์มที่ ปาล์มที่เริ่มปลูกยังไม่ใหญ่เอาปาล์มเล็กมาก่อนปาล์มยังไม่ใหญ่
ความใหญ่ใช่ไหมอ๋อค่ะ อ่าได้ได้ได้
ปาล์มเล็กมาก่อน ปาล์มเล็กเราใช้สองตัวพี่อ้อย เราใช้ตัวนี้สลับ อ่าหลังจากที่เราปลูกแล้วนะคะเราจะใช้ตัวฟรังกับตัวปอนนะคะสลับกันเลยตัวฟรังหลังจากที่เราปลูกประมาณหนึ่งเดือนอืมเราใช้ฟรังกับปอนสลับนะคะ ต้นหนึ่งก็ประมาณสักสองสองกำมืออ่าเราเราดูดูที่ต้น คือเราปลูกบางครั้งเนี่ยต้นสูงบางครั้งต้นเตี้ยเราต้องดูว่า
ระหว่างตอนตอนต้นเล็ก
มันจะต้นเล็กอะ ทันไหมคะ
ทันค่ะ
ต้องการอาหารน้อยก่อน
เล็กมันต้องการน้อยแต่ให้บ่อยคือให้ทุกเดือนเดือนละสองกรัมแต่เมื่อมันโตขึ้นเราก็เพิ่มปริมาณ ถามว่าทำไมต้องสลับอย่างเดียวได้ไหมถ้าอย่างเดียวคุณผสมเลย ถ้าสองอย่างนี้มันผสมจะได้สูตรเก้าสามสามนะคะแต่ถ้าไม่ผสมอันนี้ต้องการความสูงต้องการการแตกยอด ตัวปอนฟรังต้องการการแตกยอดนะคะปอนต้องการขยายสะโพกนะคะปอนต้องการขยายสะโพก ให้สะโพกขยายเพราะฉะนั้นตัวหกสามหกตัวนี้ใช้แทนสูตรสิบห้า สามตัวนะคะสิบสอง สามศูนย์ใช้แทนสี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์นะคะหรือสิบห้า เจ็ด ยี่ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดนะคะ ตัวหน้าสูงทุกตัวนะคะ อ่าได้เหมือนกันแต่ยี่สิบแปด ยี่สิบใช้ตัวใช้ตัวอ่าหกสามหกใช้ตัวนี้ ยี่สิบแปด ยี่สิบเพราะมันมีตัวหลังอันนี้ไม่มีตัวหลังน้องสังเกตตรงนี้นะคะ สังเกตว่าถ้าไม่มีตัวหลังเราจะต้องใช้ตัวยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ ยี่สิบห้า ศูนย์ศูนย์พวกนี้นะคะแล้วก็อาจจะยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดได้บ้างนะคะเพราะว่ามันยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดคือหน้าสูง จริงๆแล้วจะใช้แทนยูเรียตัวนี้นะคะกับกับอีกตัวนึงก็คือตัวคูน่านะคะอ่าตัวนี้ก็ใช้ได้แต่ว่าในปาล์มเล็กพี่ไม่แนะนำว่าให้ใช้คูน่าสักเท่าไหร่เพราะว่ายอดมันจะอ่อน คูน่านี่ยอดจะอ่อนนะคะอันนี้เราพูดเรื่องปาล์ม ใช่ใช่ยอดมันจะอ่อนแบบนี้แล้วมันก็เราก็เครียดบางพื้นที่ที่เราใช้หยวนไม่ได้พอมันยอดอ่อนเราแก้ไม่ได้แก้ด้วยม้าก็เอาไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นเราป้องกันว่าปาล์มเล็กไม่ต้องใช้คูน่าคูน่าค่อยใช้เวลาปาล์มใหญ่ที่มันแตกยอดยากนะคะตัวนี้นะปาล์มใหญ่ที่แตกยอดยากที่ปาล์มทรุดโทรมนะคะอ่าโอเคในกรณีปาล์มเล็กนะคะ เล็กเท่าไหนตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงปีครึ่ง อ่าเริ่มปลูกถึงปีครึ่งนะคะเราใช้ฟรังกับปอนสลับอ่าโอเคพอปีครึ่งไปจนถึงสามปี เราใช้นี่เลยพี่อ้อย เราใช้สองตัวนี้อันนี้พี่อ้อยวางไว้ก่อน อ่าวางไว้ก่อน อ่าวางเลยวางเลยค่ะ อ่าอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา อ่า หนึ่งปีครึ่งจนถึงสามปีนะคะเราสลับสองตัวนี้มันเริ่มจะแทงช่อนึกออกนะคะเริ่มจะแทงช่อณเวลานี้เราจะเสริมถ้าเป็นดินทรายเราสามารถที่จะเสริมยูโรได้ถ้าเป็นดินทรายนะคะ ถ้าเจอแล้งเราเสริมยูโรได้ยูโรก็คือตัวนี้นะคะดินทรายจัดจัดดินทรายเยอะๆแล้วก็มีหน้าแล้งเพราะว่าต้องการที่จะให้อุ้มให้การอุ้มน้ำและการการอุ้มปุ๋ยนะคะแต่ถ้าดินปกติเราใช้สองตัวนี้ได้เลย สลับไปสลับมาได้เลยนะคะอันนี้กรณีเริ่มแทงช่ออ่ากรณีเริ่มแทงช่อ
ไม่ใช่เยอะไม่เป็นไร
ดินทราย สำหรับดินทราย
ดินทรายใส่นี่ไปได้เลยแต่เยอะไม่เป็นไร
ค่ะสำหรับ อ่า และหน้าร้อน
ถ้าดินตกนี่ก็
ดินแข็งดินแข็งให้ใช้มาร์คค่ะ ถ้าดินแข็งพี่ใช้ตัวนี้เลยดินแข็งรูเปียกับมาร์กได้ค่ะมาร์กได้มาร์กนี่จะเร็วมากประมาณสิบวันดินแข็งจะกลายเป็นขนมเค้กนะคะดินแข็งแข็งแบบนี้พี่พี่ใส่ประมาณสิบวันพอไปกดจะกลายเป็นฟูเหมือนขนมเค้กเลยนะคะใช้มาร์ก
ใช้ได้ทุกสภาพดิน
ทุกสภาพค่ะทุก
ดินเหนียวดินอะไรก็ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดดินเหนียวดินเหนียวให้ใช้มาร์กถ้าดินทรายใช้ยูโร ดินเหนียวใช้มาร์กดินทรายใช้ยูโรค่ะ
เขียนไว้เลย
อ่ะโอเคทีนี้มาดูปาล์มใหญ่มาดูปาล์มใหญ่ปาล์มใหญ่เน้นอยู่สองถึงสามตัวถ้าดินปกติพี่อ้อย
ดินเหนียว
ดินปกติเปโซเปโซค่ะ
ดินเหนียวให้ใช้มาก
อยู่นี่ ที่ว่าใส่สลับกันเว้นระยะห่าง
ก็ประมาณสองเดือนครั้งก็ได้ค่ะเพราะปาล์มปีครึ่งจนถึงสามปี ปีครึ่งถึงสามปีดูที่ต้นทุนของเขา
ดินเหนียวใจในตัวไหนมากคะ
ถ้าเขาต้นทุนสูงเราให้ใช้สองเดือนครั้ง
อ่ามากอย่างเดียว
เพราะปาล์มมันยังเล็กอยู่
ดินเหนียวใช้มาก
ดินเหนียวดินดินเหนียวใส่
หลังจากที่จะสามปี
ดินเหนียวใส่มา
มาร์กมาร์ก
ขึ้นไปนะคะ
ใส่มา
อ่า
สามปีขึ้นไปคือปาล์มที่ได้รับผลที่ดีที่สุดแล้วถึงจะใช้ตัว
ทรายใส่
ถึงจะเข้ามาสู่ระบบว่าเราจะใช้สามเดือนครั้งหรือสี่เดือนครั้ง
ดินซ้ายใส่
จริงๆแล้วปาล์มเนี่ยมันจะจริงๆต้องใช้ยังไงเดี๋ยวจะบอกตรงนี้ว่าเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงธันวาคมต้องใส่ให้ครบสามครั้งนะคะ
อ่าต้องสามครั้ง
พฤษภาถึงธันวาต้องใส่ครบสามครั้ง แล้วหลังจากธันวาไปแล้วคือมกราคมกุมภามีนาเมษาไม่ต้องสนใจเลยเก็บผลผลิตอย่างเดียว
อืม
ไปใช้อีกทีหนึ่งก็คือเดือนพฤษภานะคะเพราะในช่วงนั้นมันมีมันมีน้ำมันมีฝนอยู่ พอมันมีฝนปุ๊บแปลว่า แปลว่าในแปดเดือนเออกี่เดือนอ่ะเอ่อเมษาเดี๋ยวนะเมษาไม่เอาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาแปดเดือนต้องใส่ให้ครบสามครั้งนะคะพฤษภาใส่หนึ่ง เริ่มจากพฤษภาค่ะพฤษภาเริ่มใส่นะคะพอพฤษภาเริ่มใส่เขาเรียกว่าต้นฝนนะคะเริ่มใส่แล้วทีนี้ใส่อะไรนะคะพฤษภาเอาเป็นว่า ปาล์มน้ำมันที่ให้ผลผลิตแล้วนะคะ เราอยากใช้เราจะต้องใช้สองตัวนี้พี่อ้อยยกสูงๆนิดนึงเราจะต้องใช้สองตัวนี้ถามว่าทำไมต้องใช้ฟรังกับเปโซนะใช้สองตัวนี้ต้องใช้สองตัวนี้เด็ดขาดนะคะทีนี้สำหรับตัวเสริมก็คือตัวมาร์คที่จะเสริมได้กับอ่ากับหยวนนะคะอ่าตัวมาร์คนะทุกคนรู้แล้วนะมาร์คกับหยวนนะคะ หยวนใช้ชับอ่ะอยู่ไหนอ่าหยวนหยวนตัวนี้ใช้ดินดอนห้ามใช้ดินเค็มโอเคนะเราบอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะ
เหมือนดินดอนใช้ดินเค็ม
อ่าดินที่ไม่มีความเค็มทุกกรณีน้ำเค็มเคยขึ้นถึงเคยขึ้นไม่ถึงกำลังจะขึ้นถึงห้ามใช้อ่า หยวนหยวนใช้เพื่อ ดึงสารเคมีตกค้างเพราะเขาจะปรับ พี เอช ความเป็นกรดเป็นด่างนึกออกนะคะเขาจะปรับความเป็นกรดให้เป็นกลางพอเป็นกลางปุ๊บเนี่ย พี เอช ของดินก็จะกลับมาแล้วก็พอ พี เอช เป็นกลางนะไอไอตัวตกค้างต่างๆที่ใช้เคมีมานานนะคะพอใช้เคมีมานานปุ๊บเนี่ยเขาก็จะนำขึ้นมาใช้นะคะพอเขานำเคมีขึ้นมาใช้ปุ๊บเนี่ยตัวนี้เขาเรียกปรับสภาพดินพอเราสองตัวนี้ไปใส่เขาจะได้ผลเป็นเลิศนะคะฟรังมีหน้าที่ในการแตกยอดนะคะทุกคน หนึ่งยอดนะคะหนึ่งยอดของปาล์มจะนำทลายมาคือทุกสองเดือนจะแตกยอดหนึ่งยอดของปาล์มจะนำมาหนึ่งทลาย ปาล์มหนึ่งยอดนำมาหนึ่งทลายเพราะฉะนั้นถ้าไม่แตกยอดทลายไม่มาโอเคนะ
นั่นแหละนั่นแหละค่ะ
นี่คือที่ทลายไม่มาเพราะมันไม่แตกยอด
ค่ะ
อ่าถ้ายอดไม่สมบูรณ์ยอดไม่ใหญ่ทลายก็ไม่มาเพราะฉะนั้นตัวฟรังมีหน้าที่ในการทำให้เกิดยอดทุกคนรู้นะ ทำถึงทำให้เกิดทลายตัวเปโซศูนย์สามห้าเมื่อเกิดทลายแล้วบำรุงให้ลูกใหญ่และมีน้ำหนัก ฉะนั้นเราจบตรงนี้ว่าเราปรับดินใช้พร้อมกันได้ไหมได้ค่ะ
ได้ค่ะ
บางคนบอกไม่ได้ต้องใส่ฟรังก่อนลูกค้าจะไม่ซื้อนะทุกคนถ้าเราไปขายว่าใส่ฟรังก่อนแล้วเดี๋ยวอีกเดือนมาใส่นี่เขาไม่เอานะ
อ่าใส่ได้
แล้วถามว่าแล้วมันตีกันไหมอ่ามันจะตีกันไหมไอเปโซไอ้นี้สูงไอ้นี่ไอ้นี่มันมันไอตัวหลังเนี่ยมันจะไปกดยอดนึกออกนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราเรียนรู้ก็คือถ้าเราทุเรียนเนี่ยโอ้ถ้าเราใส่ตัวหลังสูงมันกดยอดมันไม่ออกยอด ใช่
แต่ปาล์มไม่ใช่
แต่ปาล์มไม่ใช่ปาล์มเหตุผลก็คือ
อ่า
มันกินกันคนละเวลานึกออกนะคะ
จ้า
สมมุติว่านี่คือต้นปาล์ม พอเราใส่ไปรวมกันไอ้ฟรังมันกินก่อนนะฟรังมันกินภายในสามวันเจ็ดวันมันกินแล้วเปโซนี่ห่างไปประมาณยี่สิบวันมันถึงจะเริ่มที่จะปลดปล่อย
ละลาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกินฟรังไปแล้วนะคะนี่คือเนื้อฟรัง
ค่ะ
เอ๊ะพี่ได้ได้หยิบเนื้อเปโซมาไหมหนอ
นี่เปโซค่ะ
เออเออ หยิบเนื้อเปโซกับเนื้อฟรังมาเห็นมาอยู่ในรถแค่นี้ก็เราดูแค่นี้แล้วกันนะคะ
ค่ะ ได้ได้ค่ะพี่ได้
อ่า ทีนี้สองตัวนี้อันนี้เราเข้าใจนะ
จ้า
สองตัวนี้มีหน้าที่ในการกำจัดเห็ดกาโนเดอร์มานะคะทุกคนเห็ดกาโนเดอร์มารู้จักนะ
ค่ะที่อยู่ในในคอคอของปาล์ม
ที่มันเกิด อ่าที่ต้นปาล์มแล้วมันก็จะเกิดรอบๆเงี้ยนะคะที่เป็นแผ่นๆเนี่ยนะ
จ้า จ้า
สองตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวย่อยสลายกำจัดป้องกันตัวนี้จะเป็นตัวฆ่า
ค่ะ
เปรียบเสมือนตัวนี้เป็นทหารเดินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหน่วยลาดตระเวน
ค่ะ
พอเห็นทหารลาดตระเวนปั๊บปั๊บเนี่ยโจรหาย แต่มันยังยังอยู่นะโจรหายเฉยๆ
ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
ฆ่าอย่างเดียวยิงอย่างเดียว sniper คือยิงอย่างเดียวอันนี้มันหายมันอาจจะมาอีกแต่อันนี้ยิง อันนี้สร้างใหม่ยิงทุกตัวใครโผล่ยิงเลยคนดีคนชั่วมันไม่รู้มันยิงอย่างเดียว ทำลายอย่างเดียวนะคะตัวนี้คือโครตัวโครนาค่ะ
ตอนนี้ถาม อ่า ถามโดยลักษณะที่ให้คุณหญิงได้รับรู้ด้วยนะคะคือตัวเองรู้แต่อยากให้อาจารย์ถาม
ค่ะเชิญเชิญ
คือตาก้ากับโกน่านี้ใช้ร่วมกันได้ไหม
ร่วมกันได้ค่ะ
อ่าโอเคนะ
ค่ะ
ร่วมกันได้
ใช้ร่วมกันได้นะคะ
ร่วมกันได้นะคะ
โครนาใช้ อันนี้ฉีดค่ะ
อ่าผสมกันได้นะคะ
อันนี้ฉีดผสมได้
อ่า
ผสมไม่ได้คือโครนากับเน็กฟา อย่างอื่นผสมได้หมดโครนากับเน็กฟาเท่านั้นที่ผสมไม่ได้เน็กฟารู้จักไหมคะ ไม่ได้หยิบมาเนาะ
โกน่ากับเน็กว่าไม่ได้
อ่ะ โครนากับเน็กฟาผสมไม่ได้ฝาสีแดงเน็กฟานะคะเขาเรียกเน็กฟาไม่ใช่เรียกเน็กฟา
อ่า
แล้วถ้าสมมุติว่าต้นที่ ที่เขาเรียกว่าต้นตัวผู้ตัวผู้อะ
อ้าวโอเคโอเคหนึ่งนาทีเวลาเหลือน้อยถ้าปาล์มขาดคอโอเค ให้ใช้ตัวฟรังมาก กรณีปาล์มขาดคอให้ใช้ฟรังสองถึงสามกิโล
จ้า
นะคะ หยวนใช้ครั้งเว้นครั้งนะคะใช้ทุกครั้งไม่ได้ ปีละหนึ่งถึงสองครั้งก็พอถ้าหนึ่งครั้งใช้สองกิโลถ้าสองครั้งก็ใช้สองกิโลเออสรุปอย่างนั้นนะคะ ถ้าปาล์มถ้าปาล์มที่มีผลผลมาก
ใส่เบโซ
ถ้าปาล์มที่มีผลมากให้ใช้เปโซมาก
เหลือเวลาอีกสองนาที
ค่ะ
ถ้าต้นใดที่มีผลน้อยนะคะ
ค่ะ
ให้ใช้ฟรัง
ค่ะ
สองถึงสามกิโลเปโซหนึ่งกิโล ต้นใดที่มี ผลมากนะคะใช้ฟรังสองถึงใช้เปโซสองถึงสามกิโลฟรังหนึ่งกิโล ไอ้นี้ถ้าขาดคอฟรังมาก ไม่ใช่ต่อรอบค่ะต่อรอบ ก็ใช้พร้อมกันนะคะที่พูดก็คือพร้อมกันสมมติว่าขาดคออันนี้สามสองสามโลคำว่าสองถึงสาม สองสามอันนี้หนึ่งถ้าขาดคอนะคะ สองหรือถึงสามเหตุผลคือขาดมากขาดน้อย อ่าเราใส่ร่วมแล้วให้ได้สี่กิโลนะคะถ้าลูกค้าเงินน้อยเหลือสามอันนี้สองอันนี้หนึ่งก็ได้แต่ห้ามต่ำสามกิโลเด็ดขาดรวมแล้วสองอย่างไม่ต้องต่ำจากสามถ้าต่ำจากสามกิโลไม่ต้องขายโอเคนะเพราะว่าเขาจะไม่มีประโยชน์ค่ะ
ระยะที่ว่าปาล์ม มันออกดอกแล้ว
ตามออกดอก
แทงช่อดอก
ค่ะ
แล้ว
หมดเวลาแล้วค่ะ
มันรีบหมดอ่ะ
รีบ
มันรีบมันรีบก็มันขาดโพแทสเซียม ทีนี้ในใบปาล์มเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันขาดโพแทสเซียมเราดูว่ามันจะเป็นสีน้ำตาล
หมดเวลาแล้วค่ะ
มันจะเป็นสีน้ำตาลส้มๆนะคะ พี่พี่อาจารย์เจิมก็ต้องไปดูว่ามันเป็นสีน้ำตาลหรือเปล่าถ้าเป็นสีน้ำตาลส้มอาจารย์เติมเลยค่ะ เติมเลย โอเคนะคะเขาให้เวลาน้อย
แต่เมื่อกี้ไม่ได้เห็นลูกเลย
อ่ามันขาดโพแทสต้องดูใบด้วยค่ะอาจารย์ ดูใบเดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆแล้วมีมีมีในเรื่องของใบขาดอะไรถ้าใบเป็นคลื่นคลื่นขาดโบรอน
เอาเดี๋ยวนะคะเรา
อ่ะเชิญเลยค่ะเชิญเคลื่อนเคลื่อน
ขอบคุณก่อนขอขอบคุณค่ะอาจารย์ผอใจนะคะ
ค่ะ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  ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ่าคนที่เขาใช้ ปุ๋ยของเราอยู่แล้ว
ไปเราไปตั้งนู้น
ถ้าเราจะใส่หยวน มันปีละครั้งหรือว่าใส่ตลอดเลย
ใส่ปีละครั้งได้ค่ะอาจารย์ปีละครั้งเดียวสองกิโลไม่เกิน
เพราะเขาใช้ปุ๋ยเราอยู่แล้ว เพราะนั้นให้เขาใส่หยวนปีละครั้ง
ต้องดินไม่เค็มนะอาจารย์
ครับดีไม่
ค่ะค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ <laughs> ศูนย์เก้าเก้าสี่สี่หกเก้าเก้าสามเก้า